สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคม 2565 ยายผึ้งก็จะพามาเบิ่งราคางัวอยู่ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่างเด้อค่ะ พิกัดตลาดเพิ่นก็ตั้งอยู่บ้านดงสว่าง ทางเข้าบ้านคำอุดม ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ เปิดตั้งแต่ตี 5ไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมาเลาะเบิ่งงัว มาซื้อไปเลี้ยง มาเลาะเล่น มาเลาะเบิ่งราคา มาเบิ่งบรรยากาศตลาดเนาะค่ะ ก็สามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส พฤหัสนี่ก็งัวบ่หลายปานใดนะคะ สำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งช่องยายผึ้งใหม่ๆ หรือว่าเบิ่งมาโดนแล้วบ่ทันได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องยายผึ้งนำแหน่เด้อค่ะ ในเฟซก็มีเด้อค่ะ เป็นเพจยายผึ้งแบ่งปัน ฝากไปกดถูกใจ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ ไปเบิ่งราคางัวกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดยศรีเมืองแกรนด์รีสอร์ท สนใจสั่งจองห้องพักตลอด 24 ชั่วโมง
แม่แรกแหกหมานเลยค่ะ ในห้องเท่าใดคะเนี่ย
37 ครับ
37,000 ให้ลูกจักโตละค่ะเนี่ย
ให้ลูกสี่โต
สี่โต ตอนนี้ท้องไหมยัง
ท้องไหมล่ะครับ
ท้องได้จักเดือนละค่ะ
ประมาณ 5 เดือน
5 เดือน ผสมยังมาค่ะเนี่ย
สมโตครับ
ผสมโตมาเด้อค่ะเนี่ย สูงเท่าใดคะเนี่ย
สูง 130 กว่าครับ
130 กว่าเด้อค่ะ เครื่องดำ
ตาดอกยังเขามันคือบ่ให้มันจอดกันโลด มันกายกันโลด มันยังเขามัน
ยันแทงตาล
ย้อนแสงนะคะ เครื่องดำหางยาว
นี่ดอก
ผสมโต เขางามๆค่ะนี่ เบิ่งเขาเพิ่น ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
062
062
009
009
8729
8729
ครับ
พ่ออิง ทุ่งศรี
ครับผม
ขอบคุณค่ะ แม่ลูกค่ะนี่ ห้องเท่าใดคะนี่ 36,000 เครื่องผ่าเด้อค่ะนี่ ลูกตัวที่เท่าใดคะนี่ นอนอยู่นี่ ตัวที่สอง จักเดือนละค่ะนี่ ลูกประมาณเดือนเศษๆเด้อค่ะนี่ โตแม่
ลุกไปละ
เฮ้ย งามเด้อค่ะนี่ ลูกเพิ่นงามๆ
แต่ว่าลูกมันงาม
ลูกคือเครื่องพาคือแม่เหรอคะ
เครื่องดำหลายกว่าเครื่อง
ดำหลายกว่า
36ต่อรองได้ครับ
36,000ต่อรองได้สูงเท่าไดคะเนี่ย
สูง130 35ประมาณ135
ประมาณ135นะคะใส่อีกตัวหนึ่ง
นี่แหละครับในสองตัว
อ๋อมีมาโคมหนึ่งเลยค่ะของเพิ่น ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
061
061
131
131
50
50
92
92ในหอยจั่นดงสว่างนะคะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดคะแม่ลูก
แม่ลูก39
39,000
2,500
39,000แม่สูงประมาณ140นี่แหละค่ะแม่เครื่องพาเด้อค่ะนี่ ลูกตัวที่เท่าไดค่ะยืนอยู่นั่น
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกลูกจักเดือน
โอ้ยมัน6 เดือนแล้วบ่งอรุ่นนี้ ฮัลโหล
ประมาณ6 เดือนค่ะเพิ่นมา ลูกเครื่องแดงบ่นี่ แม่ท้องไหมยัง บ่ทันได้ผสมนะคะ ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
080
080
153
153
5481
9481
54 54
5481พ่อยังก่อ
ผลิต
พ่อรีดพ่อรีด
มาแต่ลำพูน
น้ำขุนขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้องเท่าไดค่ะนี่
มันรู้พี่พอมันรู้มันรู้
เท่าไดนะ 47,000
บ่6,500มันรู้
ผสมยังมา
เฮ็ดจังซี่ บ่ 6,500ละ
ผสมโตรับประกันท้องแล้วค่ะ7 เดือนเท่านะ
ไปไป เห็นไหม
สูง 140 กว่าพุ่นละค่ะ
บ่ 6,500 นะว่าเสียหุ่นรู้ปีดีเลย
เครื่องดำค่ะเครื่องดำ
เอาเบิ่ง เอาซ้ำถือมาเด้อยายให้ลูกโอ้ย
47,000
เด้อ
ลูกตัวที่เท่าใดในท้อง
มันรู้พอถือมาได้เดี๋ยวนี้
ตัวที่สองที่สามครับ
ตัวที่ประมาณตัวที่สองที่สามแล้วค่ะเพิ่นนะใส่อีกตัวหนึ่ง
เอา 7,000เด้อ เอาไปอีก300เด้อ บ่มันรู้ปีดีเลยมันบ่ได้มันขายบ่ได้ที่ละ
เพิ่นมีมาสองตัวแล้วค่ะ นี่ตัวแรกเพิ่นค่ะนี่
มันแม่น
แม่สาวน้อยห้องเท่าใดนี่
ตัวนี้ห้อง ตัวนี้ห้อง25,000ครับ
25,000เครื่องดำนะคะแม่สาวหน่อย25,000อายุประมาณเท่าใดสาวหน่อยนี่
ประมาณ ปีกว่าๆ
ปีกลัวๆเด้อค่ะสูงประมาณ120กว่าๆนี่แหละค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
093
093
482
482
1789
1789น้องยังค่ะ
น้องแฟนตาครับ
น้องแฟนต้าขอบคุณค่ะ
ขายถือ
แม่นี่ห้องเท่าใดค่ะแม่แรกนี่
ห้อง58แม่นอยู่57
57,000
ยังมันถ่วงอยู่
เคยให้ลูกยัง
ยัง
แม่สาวบ่ทันท้องจักเดือนนี่เอ้ยจักอายุเท่าใดนี่แม่สาวนี่
อายุมันประมาณ2 ปีกว่านี่แหละ
2 ปีกว่า บ่ทันได้ผสมเลยบ่ ผสมได้13 มื้อ
สมโต
ผสมโตมาเครื่องดำค่ะหางยาวแห้ง สูงค่ะนี่สูงประมาณเท่าใดเนี่ย
146
146ค่ะพ่นนะตัวที่สองล่ะพ่อยัง ห้องเท่าใด
51,000
51,000สูง141ค่ะตัวนี้
วัด146
เครื่องดำคือกันค่ะนี่ แม่สาวคือกันบ่
อันมันได้ลูกตัวหนึ่ง
ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง ตอนนี้ท้องไหมยัง
ย่างบ่ได้สมทองว่ะ
ท้องว่างแล้วค่ะตอนนี้ แดงดีขนาดค่ะแต่ละตัวหนางามๆลุ้นธรรมชาติด้วยค่ะตัวนี้ เดี๋ยวพาเบื้องหน้าเพื่อน ลุ้นธรรมชาติ แม่ลูกนี่ล่ะ
เปิดไว้42,500
42,500งัวเล่ด้วยค่ะนี่ลูกแรก ลูกโตผู้ตัวแม่นั่น
ตัวผู้ครับ
ลูกโตผู้ ลูกที่โตที่เท่าใดคะ
ตัวแรกเลยครับ
ลูกแรกด้วยค่ะนี่ลูกแรกเพื่อน ลูกโตผู้ ลูกจักเดือนเนี่ยค่ะ
ลูก3 เดือน2 เดือนกว่านี่นะครับ
2 เดือนกว่าเด้อค่ะฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
063
063
303
303
7437
7437
พ่อไหนทุ่งศรีอุดม
พ่อไหนทุ่งศรีอุดมนะคะขอบคุณค่ะแม่ลูกค่ะในห้องเท่าไรคะเนี่ย
52,000
52,000ลูกตัวที่เท่าไรคะเนี่ย
ตัวแรก
ลูกแรกลูกงามๆค่ะ ลูกแม่ แม่กับแม่ สูงร้อยเท่าไร
เจ้าลูก
เจ้าละเจ้านะเครื่องดำเด้อค่ะเนี่ย สูงประมาณ136 37นี่แหละค่ะ ลูกเครื่องดำค่ะลูกงามขนาดเลย ผมมีตำหนิแล้วค่ะ
บ่ครับบ่
ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
088
088
934
934
5064
5064พญตอนหันคำอุดมนะคะขอบคุณค่ะครบแหล่งของเท่าไดคะเนี่ย
34,500ค่ะ
34,500ให้ลูกจักโตเหรอคะ
ลูกสองค่ะ
ลูกสองแล้วเบิ่งหอมๆมันค่ะลูก เพิ่นเป็นเล่บ่
แม่นค่ะเล่
ลูกจักเดือนเนี่ย
ลูกได้4 เดือนค่ะ
4 เดือนแม่เครื่องดำเด้อค่ะเนี่ย แม่สูงประมาณ135เนี่ยล่ะ แม่ผสมไหมยัง
ยังบ่ทันได้ผสมค่ะ
บ้านไหนผสมเด้อค่ะนี่บอกโคมสอง
แม่น
โคมที่สองของเท่าไดค่ะเนี่ย
44,500ค่ะ
44,500ลูกตัวที่เท่าไดค่ะเนี่ย ลูกแม่
ลูกตัวสอง
ลูกตัวที่สองลูกแม่ค่ะงามๆลูก
ผสมแล้ว
ผสมแล้วผสมได้จักเดือน
ผสมถึงผ่านรอบค่ะ
เพิ่งผ่านรอบลูกเครื่องดำแม่เครื่องดำค่ะแม่สูงประมาณ135เนี่ยแหละค่ะ ลูกงามเนาะแดงดีขนาด ลูกจักเดือนนี่ค่ะ ประมาณนี้
ลูกก็ประมาณ4-5 เดือน
4-5 เดือน ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
062
062
656
656
1044 ค่ะ
1044น้องแนนนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ลูกค่ะ มีขั้วอยู่โคมหนึ่งค่ะ ในลูกแม่ห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
45,000ครับ
45,000ให้ลูกจักโตค่ะเนี่ย
ตัวที่สองแล้วครับ
ลูกตัวที่สองลูกตัวแม่ ลูกจักเดือนค่ะเนี่ย
เป็น5 เดือน
ลูก5 เดือน แม่ผสมไหมยัง
ยังครับ
ยังเลยค่ะ แม่สูงประมาณร้อยเท่าไดค่ะเนี่ย
6ครับ
126ใครอยากได้ไป
การตำหนิ
พัฒนาเด้อค่ะนี่รับประกันบ่มีตำหนิ เดี๋ยวเบิ่งฟังนี่กัน มีคนเดียวนี่บ่ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ 066 208 008 9582 อามทุ่งศรี ขอบคุณค่ะ แม่ลูก 62,000พุ่นบ่ลูก ลูกตัวผู้
ของแท้
ลูกตัวเถิก 62,000อีหลีบ่
62,000เจ้าของเพิ่นของ62,000ต่อกัน
62,000
มันดูแลง่ายนะครับ
ให้ลูกจักโตแล้ว
ตัวแรกตัวแรก
ลูกแรก ลูกคุณค่ะ ลูกตัวผู้เพิ่นแดงแดง
มุมขนาดอยู่เลยนี่
62,000แม่เครื่องดำค่ะ หางยาว
เอ้ลูกมันเอาเกาะนี่ ราคา50,000กว่า60,000นี่พอซื้อเลยนะ096หาอย่างนะครับน้ำเชื่อเขาบ่รีบ
ลูกเด้อค่ะในลูก ลูกตัวผู้ สูงเท่าไดค่ะแม่เนี่ย
140กว่าอยู่ครับ
140กว่าฝากเบอร์ไว้นะคะ
093
093
324
324
0941
0941แม่หอยดันบันตุงเพียงเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะเท่าไดค่ะแม่สาวเนี่ย
36,500หัวลูกแรก
หัวลูกแรกเด้อค่ะ 36,500เครื่องดำค่ะนี่ ทองไหมยัง
ยัง
ยังเลยค่ะ ให้ลูกไปแล้วตัวหนึ่งสูงเท่าไดค่ะนี่
มัน130บวก
กว่าอยู่หรอ
135ได้เด้อค่ะ ให้ลูกไปแล้วตัวหนึ่งตอนนี้ท้องว่าง พร้อมผสม บ่มีตำหนิเนาะค่ะ
บ่ครับ
ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
096
096
831
831
9846
9846พ่อใหญ่พ่อยบันต้มหูเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ของผายของเจ้าบ่
ของปีแดงเนี่ยละ
บุ้ยมีจังโต
ตัวเดียว เอามาแต่ตัวเก่าอยู่นี่ละ
แม่นี่ห้องเท่าไดค่ะ
ห้อง42,000
42,000เครื่องดำแม่สาว
แม่สาว
ผมผสมยัง
ยัง ว่าพร้อมสม
งัวพร้อมสมจักปีค่ะงัวพร้อมสมนี่
ประมาณปีกว่าปี 6-7 เดือนนี่ละ
ประมาณปี 6-7 เดือนนะคะนี่สูงเท่าไดค่ะนี่
สิบ่ได้40อยู่บ่
ประมาณ140เด้อค่ะ เครื่องดำหางยาวแห้ง กุกหางกันใหญ่เลยค่ะนี่ ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
098
098
430
430
1728
1728พ่อใหญ่แดงง่วงงามบันคำอุดมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ห้องเท่าใดค่ะ
33,000
33,000
เอา40,000ไปโลด
ให้ลูกยัง
ย่าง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 
มันให้ลูกเด้อค่ะ
ลูกในท้องลูกในท้อง
ได้จักเดือนแล้ว
4 เดือน4 เดือน
4 เดือนผสมยังมากค่ะ
อันกินยาคุ้ม
สมโตสมโต
สมโตเครื่องพา สูงเท่าใดคะเนี่ย
ว่า130กว่าละ
130 กว่า
35
ฝากเบอร์ไว้นั่นนะคะ
เนี่ย
มีแต่สีติดมือ หาเฮ็ดเฮือนน่ะเด้
094
094
ไอ้นู่น
732
732
8821
8821พอหยัง
ว่ามันบ่เป็นให้
พ่อเบียน
พอเบนนะคะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะ
33,000
33,000แม่สาว
แม่มา
แม่ม่านสาวทองแรก
ครับ
ท้องได้จักเดือนค่ะ
3 เดือน
ผสมยังมา
สมโต
ผสมโตสูง
สูง130
สูงประมาณ130นะคะแดงค่ะนี่เครื่องดำไผมาก เครื่องดำ หางยาวค่ะนี่แม่สาวท้องแรกผสมโตมา
ครับ
ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
093
093
529
529
2057
2057พ่อหยังค่ะ
โอเค
ไม่ได้ใส่ค่ะ
วันนอนเจริญ
บันดอนเจริญ
ดอนยาวดอนเจริญ
โอ้บันดอนยาวขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดคะแม่ลุง
44,000
44,000ลูกตัวแม่ ลูกตัวที่เท่าไดคะเนี่ย
ลูกตัวแรกครับ
ลูกแรกลูกเครื่องดำนะคะ ลูกจักเดือนค่ะเนี่ย ลูกเดือนกว่าแม่สูงเท่าไดคะเนี่ย140กว่าแม่กับเครื่องดำโอ้ยหางยาวขนาดแม่ แม่กับเครื่องดำนะคะลูกกับเครื่องดำ บ่มีตำหนิหยังเนาะค่ะ บ่มีตำหนิเด้อค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
086
086
257
257
3977
3977อบตไหม น้ำกล่องเนี่ยเพิ่นว่ามันคำอุดมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อยนางห้องเท่าใด
33
33,000แม่สาวบ่
แม่น
ท้องยัง
งัวปีกลัวงัวปีกลัว
งูปีกลัวเครื่องดำค่ะกกหางใหญ่หางยาวขนาดค่ะ สูงเท่าใดพ่อยนางเนี่ย
ไม่จักเด้อ99
135ได้เด้อค่ะ แดงแดงไผมางัวแดงแดงค่ะนี่ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
084
084
631
631
7635
7635พ่อใหญ่แดงเอ้าพ่อใหญ่ดางเหมือนต้มหู
แม่น
ขอบคุณค่ะ แม่ลูกห้องเท่าไรคะเนี่ย
ห้อง95
95,000
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกแม่ลูกแรกลูกแดงค่ะนะ
แม่บ่ทันผสมเด้อ
แม่พันผสม ลูกไผ่หนีคือแดงแท้
ลูก CY 096
มีใบมีหลอด
ครับ
ป้าดลูกตัวแม่ค่ะ
ประกันให้เบิด
แดงแห้ง
ตำหนิบ่มี นมซี
นมสีเต่าบ่มีตำหนิ
บ่เทิงแม่เทิงลูก
แม่สูงเท่าไดคะเนี่ย
145
145
เครื่องดำแห้งถ่ายเข้าเบิ่งนี่
แม่กะเครื่องบ่ดำแห้งปานใดเด้อค่ะ แต่กะดำอยู่
อมม่อนนี่ละ
แต่ว่าลูกล่ะ ลูกก็เครื่องแบบแม่นี่บ่
เออสีกาแฟ
สีกาแฟนะเครื่องสีกาแฟ
กินยาบ่ต้องเว้าถึง
กินยาเก่ง ป้าด งามแห้งค่ะโคมนี่
จดจดจด
ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
084
084
286
286
5793
5793ในห้อย
หูอยู่เสื่อง
ปัน
เสื่อง
น้องสโนบุญทลิกเด้อค่ะ เชื่องแห้งค่ะพะนะขอบคุณค่ะ
บ่ว่าบ่ได้ผูกนะมันก็ย่างมา
เอ้า เออบ่ได้ผูกงัวเด้อค่ะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่กันเด้อค่ะ จังได้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายเผิง พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ